สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง บุคลากร ของโรงเรียนอนุบาลสงขลา และท่านผู้ชมที่สนใจ รับชมรายการของ ABSK New โรงเรียนอนุบาลสงขลาทุกท่านครับ จากความเปลี่ยนแปลง ที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้ ที่เกี่ยวข้องกับ เจ้าโรคโควิด -19 เนี่ย ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูแล้วมัน จะปรับ ทุกสิ่ง ที่ ดำเนินชีวิตอยู่ บนโลกมนุษย์ของเราในขณะนี้เนี่ยให้ปรับเปลี่ยนไป จากหน้ามือเป็นหลังมือ คนที่สามารถที่จะอยู่รอดในสังคม ในอนาคตได้เนี่ยคือคนที่ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนตัวเอง ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดอะไรต่างๆมากมาย โรงเรียนก็เช่นเดียวกันครับ เราได้รับผลกระทบในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะ นักเรียนไม่สามารถที่จะมาโรงเรียนได้ เมื่อนักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้เนี่ยโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะสอนนักเรียนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนก็คือ เทคโนโลยีที่ทันสมัยในแบบนี้นะครับ มันสามารถที่จะมาทดแทน การที่จะให้นักเรียนเดินทางมาที่โรงเรียน ครูมาสอนนักเรียนอยู่ที่หน้ากระดานดำมาเข้าห้องรวมกันมากๆนักเรียนอยู่ที่บ้าน คุณครูอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานหรืออยู่ตรงไหน ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเรียนรู้ในอนาคต โรงเรียนอาจจะไม่ใช่เป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุด อีกต่อไปแล้ว โรงเรียนอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ มาบ่มเพาะ มาปลูกฝัง ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม หรือการทำกิจกรรม เพื่อสังคมหรือการทำกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักให้กับนักเรียน แต่ในเรื่องความรู้ วิทยาการใหม่ๆต่างๆนักเรียน หรือผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้อยู่ที่บ้านได้ เจ้าโควิด -19 คือตัวเร่งที่จะให้เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน ดังนั้น ทุกคนจะต้องปรับเปลี่ยน โรงเรียนจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดในการที่จะให้ความรู้แก่นักเรียน โรงเรียนในอนาคตก็คงจะเป็นเพียงสถานที่สำหรับใช้ในการออกกำลังกายเช่นสนามกีฬา เป็นสถานที่ในการจัดฝึกอบรม ทักษะจำเป็นต่างๆที่จำเป็นจะต้องมาเรียนรู้ร่วมกัน อาจจะไม่เป็นสถานที่ซึ่งเป็นที่รวบรวมของนักเรียน จำนวน 2-3 พันคนอยู่ในที่ที่แออัดเดียวกันแล้ว นั้นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเรียนการสอน ซึ่งเจ้าโควิด -19 มาเป็นตัวเร่งให้พวกเราจะต้องรีบดำเนินการ ในการปรับตัวให้เข้ากับ อนาคต ซึ่งจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วไปกว่านี้ โดยเฉพาะยิ่ง การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี และรูปแบบของการจัดการเรียนการสอน อันโรงเรียนอนุบาลสงขลา ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการจัดการศึกษาในระดับ ก่อนประถมและประถมศึกษา จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับรูปแบบต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับ อนาคตที่มันจะตามมา ห้องเรียนในอนาคต อาจไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางเข้ามาเรียนที่โรงเรียนอีกต่อไป ห้องเรียน อาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้จากที่ไหนก็ได้ ห้องเรียนคือโลกกว้าง อยู่ตรงไหนก็สามารถเรียนรู้ตรงนั้นได้ ผมเชื่อว่านี่คือการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญที่สุด และในยุคของไวรัสโคโรนา 19 ผมเชื่อว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในรูปแบบของการจัดการศึกษาต่อไปในอนาคต อนุบาลสงขลา อาจจะเป็นเพียงสถานที่ที่ใช้ในการออกกำลังกาย ที่ใช้ในการฝึกอบรม ที่ใช้ในการพัฒนา จิตสำนึก พัฒนาคุณภาพ ทางชีวิตทักษะชีวิตต่างๆ แต่ในเรื่องของการเรียนการสอนนั้น ทุกคนสามารถเรียนรู้อยู่ที่ไหนก็ได้ นักเรียนสามารถเรียนรู้ไปได้ที่บ้าน ที่ทำงานสำหรับผู้ปกครองที่เรียนรู้ร่วมกันกับนักเรียน นั้นห้องเรียนของเราก็คือห้องเรียนของโลก การปรับเปลี่ยนบทบาทของครู จากบทบาท ในการสอน มาเป็นบทบาท ของการเป็นครีเอเตอร์ ของการเป็นโค้ชออนไลน์ให้คำปรึกษา การปรับเปลี่ยนบทบาทของการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย การผลิตสื่อ การปรับเปลี่ยนบทบาทของโรงเรียน จากที่ทำหน้าที่เพียงแค่ ให้บริการสถานที่ กับนักเรียน ที่จะมาเรียน ปรับเปลี่ยนเป็น สถานที่ ซึ่งใช้สำหรับการฝึกอบรม การจัดกิจกรรมดีๆ การจัดกิจกรรมเพื่อสร้างจิตสำนึก การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นอกจาก เป็นสถานที่ในการที่ จะสอนนักเรียนอย่างเดียว ดังนั้นการปรับเปลี่ยนบทบาททั้งหมดนี้ ขึ้นอยู่กับผู้บริหารโรงเรียน นั้น ผมเชื่อว่าในอนาคต โรงเรียนจะลดความสำคัญลงไปอย่างยิ่ง แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความรู้ บนโลกออนไลน์ ที่คุณครูจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง AI กำลังจะเข้ามาแทนที่ในทุกสิ่งทุกอย่าง ผมไม่อยากเห็นวันหนึ่ง คุณครูของเราถูกแทนที่ด้วย AI ถ้าเราไม่ต้องการถูกแทนที่ด้วย AI สิ่งที่เราต้องรีบทำก็คือการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ฝึกฝน ก้าวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ได้คาดหวังไว้ล่วงหน้าว่า มันจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ มันจะเปลี่ยนแปลงยังไง เหมือนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ที่เจ้าโควิด -19 เข้ามา มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยที่ตั้งตัวไม่ถึง คนที่สามารถรับกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้คือคนซึ่งรู้จักการปรับเปลี่ยนตัวเอง ดังนั้น ผมให้กำลังใจกับคุณครูและโรงเรียนต่างๆ ที่ตอนนี้กำลังหาวิธีการที่จะ ใช้ในการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ อนุบาลสงขลาก็พยายามหารูปแบบวิธีการที่ดีที่สุด เราจะทำหน้าที่ ของโรงเรียน Creator ในการที่จะ นำเสนอ การสอนต่างๆ สู่นักเรียน แล้วแต่นักเรียนและผู้ปกครองจะเลือกใช้วิธีใด ผมขอให้กำลังใจทุกคน สวัสดีครับ